มาเด้อมาเด้อมาเด้
จ้า
อ
ตามดูให้
สวัสดีครับ
ทุกคนเลยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอ่าน
อืมมากินข้าว
ไปด่วน
นุ่ม
ไปด่วนบ่
แต่ผมมารอหลายวันแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ไปสักที
แม่ก็รอหลายวันว่าจะไปแล้วโอ้ย
ก็เมื่อวานจะไปก็บอกจะรอเราผมก็ติดธุระเลย
แล้ว แล้วใครใครขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบอก
น้องใครครับ
เอาให้ไว
เขากินข้าวก่อน
เอา
อ่ากินข้าวก่อนนะ
เอาเอานุ่ม
เดี๋ยวแล้วผมนะผมกินแล้วนะ
อืมมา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 
เอานุ่มนุ่มรอมาทำอะไรครับ
ครับมาไปเที่ยวนะครับบ้านแม่บุญถิ่นเที่ยวป่าผมจะดู
รอมา อืมไปเที่ยวไปเที่ยวป่า
location ถ่ายหนัง
อืม
โอ้
ไปกับใครล่ะลูก
นี่ไงแม่บุญถิ่น
ไปหนังเรื่องอะไรเหรอ
กกอกไง
อ
อืม
มนืรักกกอก
ม
จะเอาไหมนางเอก
มนต์รักกกอก
ต้องต้องสาวนะ
นางเอก อืม
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้อะไรตอนตอนอ่าตอนตอนท้ายนะ
อืม
สาว
รักกันไปจนแบบว่า แก่เฒ่าใช่ไหม
อืม
สาวเหลือน้อย
อือหือ
นะสาวเหลือน้อยอีกแล้ว
อืม สวัสดีนะคะคุณวิภานะคะสวัสดีกดให้แล้ว
ให้แม่บุญถิ่นกินข้าวก่อน
เฮ้ยกระชวนแม่ดาไปด้วยนะ
ค่ะคุณจำเรียงค่ะ
ไหนล่ะ
ไปบอกแม่ดา ไปดูสวน
อ่ะ ปีเสือทองวสันโออันนี้ปีมะโรงค่ะอ่าคุณจำเรียงนะคะอันนี้เป็นน้องนะคะเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้องอยู่สองปีสามปีนะนะคะ อันนี้นะคะ
ดันแน่ดันแม่บุญถิ่นนะ
อ้าวเขาบอกภาพไม่ค่อยชัดเนี่ยคนจำเรียงเนี่ย
เมื่อก่อนเป็นแน่โทรศัพท์มาถึงน่ะละ
อืม
เขาหนวดกัน
แม่จำเรียงไปถึงโน่นเลยเหรอ
อันนี้ใช้เครือข่ายอะไรล่ะถ้า เอ เอส มันก็น่าชัดอยู่นะ
ใช่แล้วค่ะ
เอ เอส นะ
อ่าสวัสดีนะคะนะคะ
อืม มันทุกคนอ่ะเออ
อ่าไม่เป็นไร
ก็ยังหัวตอนไหน ตอนซื้อไปซื้อมาเป็นเที่ยวกัน
นี่มาเลย
ฮะ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเพิ่งกินมาเมื่อกี้นี้แหละ
มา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 
ไม่ไหวแล้ว
จะเป็นหยัง
ผมก็กินขนมจีนเหมือนกัน
ตลาด ตลาดแตก
อัน คายไปคายมาไปเป็นเสี่ยวกันตอนใดก็บ่รู้ไปไปมามาเสี่ยวเพิ่นน่ะจะ แถมให้เฮาหลายๆ
ลงปากแล้ว
ก็ยังหัว
นี่เด้อ
คุณนวล
แต่คุณ
เพิ่นว่าโอ
หลาย
ยกไปกล้องไล้ฟ์ก็เรียกว่าหัว กล้องไลฟ์ไลฟ์ก็ยังอายกล้อง
เที่ยวแล้วไปบัดนี้
ว้ายคนนี้ใจเนาะ
อืม อืม เอาอะไรเนาะมาส่งหน้าบ้านเนาะ
เขาเอิญเชี่ยวควายกับเชี่ยวเลยเหรอทางเล็กขาย
อืม
เออโลด
โอ้ย
มาส่งของเนาะ
แม่ย่าหนิงมื้อนี้เนี่ยเป็นหยังคือดวนใบเหลืองแท้คนเนี่ยมันลบไปแล้วได้ใบนึง
อืม
อืม
เขาเก็บไปเหลืองนี่ก็บ่เห็น
ขายกันไปขายมาเป็นเที่ยวกันเที่ยว
มามาแม่ดามากินไม่ไป
เก็บใบเหลือง ถ้าเจอใบแดงเนี่ยก็ติดทหารใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าเจอใบแดงก็ติดทหารนะใช่ไหม หรือว่ายังไง ถ้าใบเหลืองใบดำใบดำก็ไม่ติดทหารนะ ต้องใบแดงก็ต้องติด
อืม
ทหารใช่ไหม
บ่มีใครมากินน้ำเฮาเลยเนาะมาแม่แม่ด่ามากินยังไปข้า
เออ
กินกิน
ข่อยไปแน่เป็นเป็นหมู่ข่อย
นี่พี่อันนี้
เมื่อวานเมื่อวานมันออกมืดๆแล้วอากาศก็เย็น
เกือบเกือบจะได้ยกเกือบจะได้ใบไลท์แต่ว่าเหลือง
ไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ยไปซีเรียสอะไรมากมาย
ขับไม่เป็นมันลูกรถยนต์
ไปซีเรียสมาทำไม
ไม่ต้องซีเรียสแบบ
เหลืองก็ไม่ได้ซีเรียสมันทำไมก็มันเหลืองแล้วอ่ะ
รถยนต์ก็
จะร้องไห้ไปมันจะเขียวไหม
ไม่มันขับไม่เป็นเหรอไม่ได้
ยังไม่เป็นยังไม่ได้เคลียร์
บาทหนึ่ง
โอ้
บาทหนึ่งก็ยังไม่
ย
แป๊บเดียวแหละผู้ชายขับมันไม่ยากหรอก
ได้
จะคิดอะไรอ่ะมันว่าเหลืองก็เหลืองไปสิเราก็ทำงานตามหน้าที่ของเราไป
ไม่
เออไม่ใช่ว่าเราไม่ทำงานใช่ไหมเนาะ
มาอยู่
เจ้าคือหัวขวัญข่อยคักแท้
ไม่ก็น่าจะเห็นใจน่าจะให้เราสักหนึ่งบาทก็ยังดี
อ่า
หัวขวัญก็แล้วเราข่อยได้ขายแล้ว
ตั้งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อ่ะแล้วก็แก้ยังไงล่ะแก้เหลือง
แก้แล้วค่ะ
เออ
แต่พรุ่งนี้มันถึงจะให้เขียว
ก็ช่างมันมันก็ไม่ได้ว่ามันมันไม่ได้ว่ามันไม่ให้เรา
ข่อยดีใจข่อยได้ขายข่อยเจ้าหัวขวัญข่อยโลด
เอ อไปคิดทำไมไปโวยวายอะไรนี
แมงกะบี้ขับไปบ้าน
่ ฉันก็เหลืองเขียวเหมือนกันนี่ได้เหลืองฉันยังไม่ได้แก้เลยวันนี้น่ะ
บ้านไอ้นกอยู่ บ้านเด
บ่
เออ มันดูเหลืองกี่อัน
รถสิบ้าแล้ว
ไปไปไม่ได้จะพาเสือไปไปไปข่อยก่อนไป
นั่นเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยอันนี้ยังเหลืองอยู่เลยเนี่ย
นะ เหลือไหม
เนี่ย เมื่อกี้นี่ลงเมื่อกี้นี่ก็เหลืองเนี่ย
เขาพี่นี่กับเหลืองคือกันบอก
ก็เหลืองนี่ไง้
โอ ยเนาะ
อ่าวันนี้เหลืองกี่อันเหลืองสองหมด
คอยกับเหลืองสามคอยเอาไปเลยเอาออกแล้วอันหนึ่ง
อ่า นั่นแหละ
ไปหาร้านมันยังละเขียว
ไปไป
นะคะอ่าขอบคุณนะคะ
เอา
เสื้อเมืองไทยไปน้ำเฮา
เอา อีก
กินก่อนกิน
น้ำข่อย
อีกแป๊บหนึ่งอีก
ก่อน
กินก่อนเด้อน้องแม่งกระบี้เพิ่นเปล่าเด้อล่ะ
แป๊บหนึ่งก็ สี่ร้อยไลค์นะคะสี่ร้อยไลค์ก็จะลงนะคะ
ไปซอยเอง
นะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมง
ไม่รีบแต่รออยู่
โอ้ยมัน
ค่ะไม่รีบแต่รออยู่
ถ่ายหลายมือแล้วไม่
มาฝ้ากินฝ้ากินฝ้ากิน
หลายวันจริงๆนะโอ้โหหลายวันจริงๆไม่ได้ไปเลย
อะไรป้าท้ายบ้านไปไหน
ไปที่บ้านอ่าที่บ้านไรเดอร์
โทรก่อน
ถ่ายคลิป
มันกระบี้
ครับ
ดันให้หน่อยขาดอยู่หนึ่งร้อย
ไปถึงหมื่นบาท
ผมผมไม่ได้ไลฟ์อะสิ
โอ้โห
ว่า
เดี๋ยวใจเย็นถ้าผมทำคลิปทำอะไรมันดันได้ไง
เออเออดันดันให้หน่อยนะ
ดันให้แม่ถินหน่อยเด้อมันถึงได้น้อย
ได้ครับได้มันมันได้ทุกคนแหละแต่ว่าผมต้องทำคลิปทำอะไร เอ้ยผมยังไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์เลยมันจะไปดันยังไง
อืมโอ้โหน่ะ
อืม ถ้าเกิดว่าไลฟ์ช่องแอนนี่อ่ะผมก็ดันไม่ได้ต้องต้องดันช่องผม
อืม อืมก็นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยหากิจกรรมถ่ายกัน
เนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวผมจะไปดูสถานที่เนี้ย
มาให้แม่แม่ดูเด้อแม่แม่เนี่ยอืม
เออมันจะได้ จะได้แบบมีอะไรใหม่ๆ เอฟ ซี ได้ดูบ้างนะ
เอามาให้เขา
ไปดูสถานที่
นะ
เอาขอบคุณนะคะขอบคุณ
ยายด้วยเด้อ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะนะคะ
ไม่มีปัญหา
อีกอีกอีกแปดไลค์อีกแปดไลค์ก็สี่ร้อยนะคะ
อะไร
บอกแม่ถินมากินป่าเด้อมันไม่มีอะไรเลยเด้อ
เอามาอีกแล้ว
เอานะถูกใจอีหลีป่า
อ้าว ใส่มาหาโจ้แล้วนะยาย
เหมาะมาก
อ๋ออันนี้นะนั่นดี
อยู่กับป่าทั้งวัน
ไหนที่ไม่มีการแสดงเลย
ที่อยู่กับอ่า หลวงตาชื่น
อ้าว
ลูกเจ้ามาอีกแล้วยายจุ
อืม
อืม
จะชวนไปข้ามฟากลาวหรือเปล่า
แม่อยากจะไปวันนั้นน่ะ
ข้ามฝั่งลาว อืม
แม่โจ้อยากจะไปวันนั้นน่ะ
อืมนั่นแหละ นี่นะคะ อ่า ลูกศิษย์หลวงตาชื่นก็มานะคะ
กินข้าวกับข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อมาเอาเด้อค่ะอยากเอาคลิป
สงสัยเขาว่าเสียงดังจอกจังเลยสีเหลืองเนาะ
อ๋อนะคะ
เซลนั่นบ่
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
สงสัยมาขายนั่นบ่
ใส่น้องที่อ่านคอมเมนต์กัน
คิดบ่เฮ้ย
หาไป
ติดนะ
บุพ่อเนี่ย
ถ้าคนเยอะอะติด
บอก
อืม
จะไปแล้วกัน
เพราะว่าช่วงช่วงนี้เขาให้เขาให้ห่างกันไงเขาไม่ให้
เอาเอาเก้ากินเก้ากิน
เป็นย่องเป็นย่องก็เที่ยวก็ได้ขายผู้นั้นเป็นย่องก็เที่ยวก็ได้เขียน
เจ้ากินพออิ่ม
อืม
ก็ไม่เคยมาไหม
ขออีกเจ็ดไลค์ท่านคุณวันลบว่าขออีกเจ็ดไลค์โอ้ยน่ารักนะ เอฟ ซี
เห็นบอกแม่ถินนี่กินกินข้าวกับข้าวเด้อค่ะ
แอดมินก็อีกนะคะ ตั้งสี่สิบ
พี่น้อง
กว่านะคะ
แม่แม่กินข้าวกับข้าวนี่ อืม
ให้เอ็มเดอร์ดันให้น้องโจ้ไม่แน่
โจ้เหรอโจ้มาเห็นไปเข้าป่าเนี่ย
ฮะ
ป่าไป ไปทำรายการกิน
ไปหากุ้งหาปลา
อ่า
ให้เอ็มเดอร์ดันให้แน่
กินข้าวกับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง
ป้าไทยบ้านบอกว่า อมเลือดดันให้ได้เยอะ
แล้วก็เอ็มได้ดันให้ไงต้องไปทำกิจกรรมร่วมกันมันถึงจะได้
โอ้ยไปอยากหัว
ไปแล้วโจ้บ่อยู่ล่ะ
เจ้าหัวขนข่อยบ่
โจ้ไม่ไม่ค่อยได้อยู่อะ
โจ้ไปกับแม่จำลองกับนั่น
บ่เป็นหยัง
ฮะ
แล้ว
บ่เป็นหยังข่อยได้เงินข่อยเป็นพ่อ
ก็อยากหัวถ้าพูดแล้วก็อดเอา
คะแนนข่อยได้ขายเบิดโอ้ยข่อยดีใจแล้วมื้อนี้
ก็อดเอาก็อยากหัวก็วางกล้องหลายก็
ช่วงเอ็มเดอร์มาใหม่ๆเนาะ
อืม
โจ้ไปกับเอ็มเดอร์บ่อย
ท้ายหลายก็ก็เลยว่าหัว
เอาขอบคุณค่ะ
ใช่
ก็อดเอาแต่ว่าหัวผู้เดียว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ช่วงนั้นโจ้ก็
คุณมารีนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เอ็มเดอร์ก็มา
สี่ร้อยแล้วจ้า
อืมไปไปไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาสี่